แท็บเล็ตเครื่องนี้เอาใจสายเกมสุดๆ ค่ะ Genshin Impact เล่นแบบสูงสุดได้นะคะ รวมทั้ง Call of Duty นะคะ กราฟิกสูง หกสิบ เฟรมได้เลย ส่วน อาร์ โอ วี นี่ต้องบอกว่าชิลๆเลยค่ะ ยังไงก็เปิด frame rate สูงได้อยู่แล้วค่ะ รุ่นนี้เป็นแท็บเล็ตจากทาง Alldocube ในรุ่น iPlay เจ็ดสิบ mini Ultra นะคะ ต้องบอกว่าราคาเนี่ยอาจจะแทบไม่เชื่อเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งหมื่น
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ได้แท็บเล็ตสเปคแรงค่ะ
และยังมีตัวจอยสติ๊กนะคะ เอาไว้ใช้เล่นเกมคู่กันแถมมาให้ฟรีๆอีกด้วยค่ะ นอกจาก Alldocube Gamepad Joystick นะคะ ก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆมาให้ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จหรือว่าเคสใสค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าที่เล่นเกมได้ลื่น เพราะว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงค่ะ อย่าง Qualcomm Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม แรม สิบสอง และหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ ลื่นไหลไม่มีสะดุดแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ต้องบอกว่าเอาอยู่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ รองรับอัตรา refresh rate ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ เครื่องนี้ยังมี Gyroscope และ Brightness Sensor ค่ะ ทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเราเนี่ยสมจริงมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเล่นเกมอย่างเดียวนะคะ อยากจะดูหนังฟังเพลงด้วย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเครื่องนี้ครบเครื่องค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้ว จอเป็นจอ ไอ พี เอส นะคะ ตัวเครื่องบางเบาจับถือง่ายค่ะ และยังรองรับความละเอียดวิดีโอที่ระดับ โฟร์ เค ค่ะ มีลำโพง ดี ที เอส นะคะ ที่เป็นลำโพงคู่ให้ทิศทางเสียงที่ดีและคุณภาพเสียงที่ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ระบบระบายความร้อนก็ดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุถึง เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ตอบโจทย์ทุกการใช้งานทั้งด้านของการเล่นเกมแบบจัดเต็ม และสายดูหนังฟังเพลงก็ใช้ได้แบบเพลินๆเลยค่ะ
สำหรับช่องทางออฟไลน์นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ True Banana และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยใกล้บ้านคุณค่ะ สำหรับช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada เสิร์ชว่า Alldocube Store นะคะ และในช่องทาง TikTok ค่ะ ก็สามารถเสิร์ชว่า Alldocube Thailand ได้เลยค่ะ